การเชื่อฟังพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ และในวันนี้นะคะจะมาเห็นกันว่าชีวิตของเรโหโบอัมเขาเชื่อฟังพระเจ้าเขาถึงรอดตายค่ะ
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Living Life นะคะ ข้าพเจ้าอาจารย์บลูเอลิกาพลอยอัมพรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรม หนึ่ง พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบสาม ค่ะ
หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบสอง ข้อยี่สิบเอ็ด ถึงสามสิบสาม
เมื่อเรโหโบอัมทรงมาถึงกรุงเยรูซาเล็มแล้ว พระองค์ทรงระดมพลจากพงศ์พันธุ์ยูดาห์ทั้งหมดและเผ่าเบนยามิน เป็นนักรบที่คัดเลือกแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น คน เพื่อจะสู้รบกับพงศ์พันธุ์อิสราเอล เพื่อจะเอาราชอาณาจักรคืนมาให้แก่เรโหโบอัมพระราชโอรสของซาโลมอน แต่พระวจนะของพระเจ้ามายังเชไมอาคนของพระเจ้าว่า จงไปทูลเรโหโบอัมพระราชโอรสของซาโลมอนพระราชาแห่งยูดาห์และบอกกับพงศ์พันธุ์ทั้งหมดของยูดาห์และเบนยามิน และกับประชาชนที่เหลืออยู่ว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า พวกเจ้าอย่าขึ้นไปสู้รบกับประชาชนอิสราเอลพี่น้องของเจ้าเลย ทุกคนจงกลับบ้านของตนเถิด เพราะสิ่งนี้เป็นมาจากเรา และพวกเขาจึงเชื่อฟังพระวจนะของพระยาเวห์และกลับไปตามพระวจนะของพระยาเวห์ เยโรโบอัมทรงสร้างเมืองเชเคมในถิ่นเทือกเขาเอฟราอิม และประทับในเมืองนั้น แล้วก็เสด็จออกจากที่นั่น ไปสร้างเมืองเปนูเอล และเยโรโบอัมทรงรำพึงในพระทัยว่า คราวนี้ราชอาณาจักรจะกลับไปเป็นของราชวงศ์ของดาวิด ถ้าประชาชนนี้ขึ้นไปถวายเครื่องสัตวบูชา ในพระนิเวศของพระยาเวห์ที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วจิตใจของประชาชนนี้จะหันกลับไปยังเจ้านายของพวกเขา คือไปยังเรโหโบอัมพระราชาแห่งยูดาห์ และพวกเขาจะฆ่าเราเสียแล้วหันกลับไปยังเรโหโบอัมพระราชาแห่งยูดาห์ ดังนั้นพระราชาจึงทรงปรึกษาและได้ทรงสร้างลูกวัวทองคำสองตัว แล้วตรัสกับพวกเขาว่า ท่านทั้งหลายขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มนานพอแล้ว โออิสราเอลเอ๋ย จงดูพระเจ้าของท่าน ผู้ทรงนำท่านขึ้นมาจากอียิปต์ และพระองค์ก็ทรงประดิษฐานตัวหนึ่งไว้ที่เบธเอล และอีกตัวหนึ่งก็ทรงตั้งไว้ในเมืองดาน และสิ่งนี้เป็นบาปเพราะประชาชนไปกราบไหว้ลูกวัวทองคำตัวหนึ่งที่เบธเอล และไปไกลจนถึงเมืองดาน เพื่อกราบไหว้อีกตัวหนึ่ง และพระองค์ทรงสร้างนิเวศแห่งปูชนียสถานสูง และทรงตั้งปุโรหิตจากประชาชนธรรมดาผู้ไม่ใช่คนเลวี และเยโรโบอัมทรงกำหนดเทศกาลเลี้ยง ในวันที่สิบห้าเดือนแปด เหมือนกับการเลี้ยงในยูดาห์ และทรงถวายเครื่องสัตวบูชาบนแท่นบูชา พระองค์ทรงทำเช่นนั้นในเบธเอล คือถวายเครื่องสัตวบูชาแก่รูปลูกวัวที่ได้ทรงสร้างไว้นั้น และพระองค์ทรงสถาปนาปุโรหิตประจำปูชนียสถานสูง ซึ่งทรงสร้างไว้ณเบธเอล พระองค์ทรงขึ้นไปยังแท่นบูชา ซึ่งพระองค์ทรงสร้างไว้ที่เบธเอล ในวันที่สิบห้าเดือนแปด ในเดือนซึ่งพระองค์ทรงดำริเอง และทรงกำหนดเทศกาลเลี้ยงสำหรับคนอิสราเอล และทรงขึ้นไปยังแท่นบูชาเพื่อเผาเครื่องหอม
จากบริบทในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าพอกษัตริย์เรโหโบอัมนะคะ เขาต้องหนีไปแล้วนะคะ เพราะเขาเลือกที่จะไม่เชื่อฟังคำแนะนำของผู้อาวุโสนะคะ ทำให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ย เขาเองก็ไม่ยอมรับกษัตริย์เรโหโบอัมแล้ว แล้วก็แต่งตั้งเยโรโบอัมค่ะ ซึ่งเป็นข้าราชการขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะคะ และเมื่อเรโหโบอัมรู้เนี่ย เขาเองก็วางแผนเลยนะคะว่าอยากจะไปรบนะคะ เพื่อจะชิงอิสราเอลกลับมานะคะแต่ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พระเจ้ามีพระเมตตามากๆค่ะ เราได้เห็นเลยว่าพระเจ้านี้เนี่ยได้มาเตือนค่ะ แต่พระชนะของพระเจ้ามายังเชไมอา คนของพระเจ้าว่าจงไปทูลเรโหโบอัม พระราชโอรสของซาโลมอน พระราชาแห่งยูดาห์ และบอกพงศ์พันธุ์ทั้งหมดนะคะ กับประชาชนที่เหลือว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ พวกเจ้าอย่าขึ้นไปสู้รบกับประชาชนอิสราเอล พี่น้องของเจ้าเลย ทุกคนจงกลับบ้านเถิด เพราะสิ่งนี้เป็นมาจากเราและขอบคุณพระเจ้าค่ะ พวกเขาเชื่อฟังพระวจนะของพระยาเวห์และกลับไปตามพระวจนะของพระยาเวห์ นี่คือการเชื่อฟังค่ะ ที่เรโหโบอัมเนี่ยเขาก็อยากจะได้อิสราเอลกลับคืนมานะคะ เพราะว่าจริงๆเขาเป็นเชื้อสายด้วยของกษัตริย์ดาวิด เป็นลูกของซาโลมอน เขาก็มีสิทธิ์ที่จะต้องเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล แต่เมื่อซาโลมอนทำบาป นี่คือผลจากการกระทำและพระเจ้าก็บอกไว้อยู่แล้วว่าพระองค์จะให้อิสราเอลนะคะ อาณาจักรอิสราเอลเนี่ยแก่เยโรโบอัมนะคะ และเมื่อเรโหโบอัมอยากจะไปรบไปแย่งชิงกลับมา พระเจ้าก็เตือนเขาค่ะ ว่านี่เป็นมาจากพระเจ้า พี่น้องที่รักเราเห็นจริงๆถึงความรักและพระเมตตาของพระเจ้า และพวกเขาเชื่อฟังพระเจ้า พวกเขาก็เลยรอดตายนะคะ การเชื่อฟังพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญ และพระเจ้านี้เป็นพระเจ้าที่รักเราห่วงใยเราคอยชี้แนะเราคอยเตือนเราอยู่เสมอ บางครั้งเรากำลังอาจจะทำอะไรที่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า เราอาจกำลังทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ผิด พระเจ้าก็อาจจะเตือนเราผ่านพระคัมภีร์ ผ่านพี่น้องในคริสตจักร ผ่านการเฝ้าเดี่ยวตอนเช้าของเรา ผ่านรายการเฝ้าเดี่ยว Living Life นะคะ หรือแม้กระทั่งผ่านพี่เลี้ยงของเรา ผ่านการที่เราเข้ากลุ่มย่อยในแต่ละสัปดาห์ พระเจ้ามีวิธีที่จะเตือนเราและคอยให้คำแนะนำกับเรา แต่สิ่งสำคัญเราก็ต้องเชื่อฟังพระเจ้าด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยากได้สิ่งนี้สิ่งนั้น เราอาจจะมองด้วยสายตาเราว่ามันดีอ่ะ เหมือนกษัตริย์เรโหโบอัม เขารู้สึกว่าเขาเป็นเชื้อสายดาวิดนะ เขาเป็นลูกซาโลมอน เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล แต่เมื่อเขาเห็นแบบนั้นเขาก็เลยคิดว่างั้นเขาต้องไปรบ เกณฑ์ทหารเนาะจะไปรบแต่สุดท้ายพระเจ้าก็มีพระเมตตาที่จะมาสต็อปเขาไว้มาเตือนเขาส่งผู้เผยพระวจนะมาเตือนเขาเพราะพระองค์ก็ไม่อยากจะให้เขาต้องไปเจอจุดนั้นเพราะนี่เป็นมาจากพระเจ้านี่คือความรักของพระเจ้าค่ะที่คอยปกป้องเราคอยเตือนเราอยู่เสมอคอยชี้แนะเราคอยอยากจะให้เรารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเรามีพระเจ้าที่รักเราค่ะเรามีพระเจ้าที่คอยอยู่กับเราเรามีพระเจ้าที่คอยเตือนเราเสมอบางครั้งคำเตือนนั้นอาจจะไม่ได้ถูกใจเราเสมอไปแต่ขอให้เรารู้ว่าจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนเวลาที่เราเฝ้าเดี่ยวเวลาที่เราใช้เวลากับพระคำพระเจ้าเวลาที่มีผู้นำหรือพี่เลี้ยงมาเตือนเราในเรื่องความผิดบาปของเราในเรื่องที่เราอาจจะกำลังก้าวพลาดหรือกำลังตัดสินใจอะไรที่ผิดอยู่ขอให้เราน้อมรับฟังค่ะพี่น้องที่รักขอให้เราเชื่อฟังขอให้เรารู้ว่าทุกคำเตือนที่มาถึงเราทุกคำแนะนำที่มาถึงเราเป็นความรักของพระเจ้าที่อยากจะนำชีวิตของเราอยากจะคุ้มครองเราอยากจะให้เราเจอสิ่งที่ดีและถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราก็จะรอดนะคะเหมือนเรโหโบอัมเหมือนกองทัพของเขาเหมือนทหารของเขาเพราะถ้าไปสู้รบเนี่ยสุดท้ายพระเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยแล้วไม่ได้เห็นด้วยตรงนั้นก็จะมีการสูญเสียเกิดขึ้นมากมายและหลายครั้งถ้าเราเองเนี่ย ไม่เชื่อฟังพระเจ้าเราก็จะมีผลเสียอะไรมาอีกมากมายแต่เขารอดจากการรบครั้งนี้เพราะเขาเชื่อฟังพระเจ้าซึ่งขอบคุณพระเจ้าอยากหนุนใจนะคะพี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระคำของพระเจ้าในวันนี้ว่าเชื่อฟังพระเจ้าด้วยกันค่ะพระองค์รักเราและอยากให้คำปรึกษากับเราข้าพเจ้าเองก็มีประสบการณ์หลายครั้งที่พระเจ้านี้เนี่ยคอยเตือนสติคอยห้ามว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะจริงๆครอบครัวเมื่อก่อนก็เคยติดการพนันค่ะโดยเฉพาะคุณแม่นี่เล่นการพนันหนักมากนะคะและพระเจ้าองค์นี้ก็ใช้ข้าพเจ้าเตือนเพราะว่าข้าพเจ้ามาเชื่อพระเจ้าคนแรกก็เลยไปบอกแม่ว่าอืมเราครอบครัวเราต้องกลับใจนะเราอย่าไปพึ่งพาการพนันที่จะเลี้ยงดูชีวิตของเราเพราะเราทำสิ่งนี้มานานแล้วชีวิตเราก็แย่ลงและตอนนั้นแม่ก็ไม่เชื่อฟังนะคะแต่ก็มีโอกาสได้ชวนเขามาโบสถ์เขาเปิดใจที่จะมาฟังเรื่องราวพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะเมื่อเขาเองนะคะได้มาฟังพระคำพระเจ้าในวันที่เขาได้ยินผู้รับใช้เทศนา ผู้รับใช้วันนั้นเทศนาเรื่องการพนันพอดีค่ะแล้วเขาก็มาถามข้าพเจ้าตอนหลังว่าไปบอกอาจารย์หรือเปล่าว่าแม่เล่นการพนันข้าพเจ้าก็บอกว่าไม่ได้บอกอะไรเลยพระเจ้าพูดกับแม่แหละแล้วเขาก็ยังไม่เชื่อฟังนะคะตอนนั้นแล้วเขาก็ไปเล่นการพนันคืนหนึ่งค่ะ เสียค่ะหมดเลยและคืนนั้นเขาก็รู้ทันทีว่าพระเจ้าเนี้ยไม่อยากอวยพรเรื่องการพนันวันนั้นจนถึงวันนี้แม่ก็ตัดสินใจเลิกการพนันมาตลอดและชีวิตของเราก็ดีขึ้นบางครั้งเวลาที่พระเจ้าเตือนเราอาจจะไม่ได้ถูกใจเราอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดบ้าง แต่มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ปลอดภัยและได้รับการอวยพรจากพระเจ้าและมีชีวิตที่สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงวันนี้เราเห็นแล้วว่าเมื่อเรโหโบอัมเชื่อฟังนะคะไม่ไปรบไม่ไปสู้พวกเขาก็รอดตายจากสงครามในครั้งนี้และต่อมาเราได้เห็นจริงๆว่าเยโรโบอัมนะคะสุดท้ายเขาขึ้นมาเป็นกษัตริย์เขาก็ สร้างรูปเคารพสร้างวัวทองคำนะคะเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวอิสราเอลอ่ะจะกลับไปหาพระเจ้าและจะไม่นมัสการเขาจะหันใจจากเขาไปหาพระเจ้าซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆนะคะแต่มันก็ทำให้เห็นว่าอิสราเอลก็ ก็ทำตามผู้นำคือเยโรโบอัมสิ่งนี้สะท้อนว่าเราควรจะมีผู้นำที่ดีค่ะแล้วเราก็ควรจะมองหาผู้นำที่ดีเยโรโบอัมสุดท้ายก็ไม่ได้กลายเป็นผู้นำที่ดีสุดท้ายก็ทำร้ายอย่างที่หันใจอิสราเอลให้ห่างไกลจากพระเจ้าเพราะนั้นมันก็เป็นผลจากการกระทำที่เริ่มต้นมาจากโซโลมอนเช่นกันค่ะวันนี้เราได้เรียนรู้บทเรียนหลายอย่างทั้งการที่เชื่อฟังพระเจ้านำมาซึ่งความปลอดภัยและพระพรอันมากมาย และเยโรโบอัมก็เป็นแบบอย่างของการเป็นผู้นำที่ไม่ดีแต่อีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องเห็นว่าอิสราเอลเขาก็รู้อยู่แล้วพระเจ้าไม่อยากให้เขากราบไหว้รูปเคารพแม้ผู้นำจะสร้างรูปเคารพให้เขากราบไหว้เขาก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังถูกไหมคะเขาควรจะยืนหยัดและบอกเยโรโบอัมว่าเขาไม่ขอกราบไหว้พระอื่นใดเขาขอนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวแต่สุดท้ายอิสราเอลก็ไม่ได้มีจุดยืนที่มั่นคงก็ยังทำตามกษัตริย์คือเยโรโบอัมแล้วก็หันใจเขาให้ห่างไกลจากพระเจ้าวันนี้ก็เช่นกันค่ะการมีผู้นำที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญแต่แม้เราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีอยู่ในท่ามกลางคนที่ไม่ได้มีคำแนะนำที่ดีหรือเชื่อพระเจ้าแต่เราที่เชื่อในพระเจ้าเราก็ควรจะยืนหยัดและหนักแน่นค่ะใช่ก็ว่าใช่ไม่ก็ว่าไม่เขาชวนเราไปกราบไหว้พระอื่นใดหรือบูชาสิ่งใดที่ไม่ใช่พระเจ้าเราต้องยืนหยัดว่าเราขอมีพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวบางคนอาจจะชวนเราไม่ต้องไปโบสถ์วันอาทิตย์หรอกไม่ต้องไปนมัสการหรอกไปเที่ยวไปอะไรดีกว่าเราก็ต้องยืนหยัดค่ะว่าเราขอไปแสวงหาพระเจ้าก่อนนั่นคือสิ่งที่ขอให้เราเนี่ยอย่าเอาข้ออ้างด้วยว่าเพราะคนนั้นชวนเราเพราะผู้นำไม่ดีเพราะคนนี้บอกว่าให้คำแนะนำไม่ดีกับเราแต่เราเมื่อรู้แล้วว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไรเราก็ควรจะเชื่อฟังยืนหยัดไปด้วยกันนะคะวันนี้เชื่อว่าเราได้รับพระพรผ่านพระคำของพระเจ้านะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนของเรโหโบอัมที่เราได้เห็นว่าเมื่อเขาฟังคำแนะนำของผู้เผยพระวจนะเขาก็ไม่ต้องไปสู้รบแล้วก็อยู่ในอันตรายพระเจ้าแล้วเราเห็นถึงความรักของพระองค์ที่รักเราคอยเตือนเราคอยปกป้องเราคอยช่วยชี้แนะเราและพระองค์มีพระเมตตาต่อเราอย่างมากมายแม้ขณะที่เราเป็นคนบาปพระเยซูก็มาตายเพื่อเราและลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนของกษัตริย์เยโรโบอัมด้วยพระเจ้าคะที่เขาสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นผู้นำที่ดีแต่อิสราเอลก็ยังเลือกที่จะฟังผู้นำที่ไม่ดีแล้วก็กราบไหว้รูปเคารพเหล่านั้นขอให้เราทั้งหลายที่จะรักพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ไม่ทำตามคำแนะนำของคนที่ไม่ใช่นักที่ให้คำแนะนำไม่ตรงตามพระวจนะคำของพระเจ้าขอให้เราที่จะยืนหยัดและหนักแน่นรักษาความเชื่อจนลมหายใจสุดท้ายให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราแม้เราจะเจอบททดสอบเข้ามามากมายแม้เราจะต้องตัดสินใจอะไรมากมายแม้การที่ติดตามพระองค์เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าอาจจะมีการข่มเหงอาจจะมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องเจอแต่ขอให้เราทั้งหลายนั้นจะยังเชื่อฟังพระเจ้ารักพระองค์สุดจิตสุดใจ ทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า และอย่าให้เรามีพระอื่นใดนอกจากพระองค์ ขอให้พระองค์จะเป็นพระเจ้าของเราแต่เพียงผู้เดียว ทั้งใจของเราที่จะซื่อตรงต่อพระองค์ และชีวิตของเราที่จะเชื่อฟังพระเจ้า ลูกขอกำลังที่มาจากพระองค์ ถ้ามีพี่น้องคนไหนกำลังอ่อนแอ กำลังรู้สึกหวั่นไหวไปตามสถานการณ์ กำลังรู้สึกสับสนหลายอย่าง ขอพระเจ้าเสริมกำลังกายใจให้กับเขา ขอให้เขาพักพิงในพระเจ้า เชื่อฟังพระองค์ ไว้วางใจในพระเจ้า และดำเนินตามพระวจนะคำของพระองค์ เพื่อเราจะมีชีวิตที่สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง พระเจ้าเรารักพระองค์และเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีมากมายที่มาถึงเราผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้ อธิษฐานร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน อยากเชิญชวนพี่น้องนะคะ ให้กดไลค์กดติดตามและกดแชร์นะคะ Facebook YouTube Instagram และก็ TikTok ของ CGN Thai นะคะ พี่น้องท่านไหนนะคะ อยากจะแบ่งปันพระพรร่วมแสดงความคิดเห็นก็ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วก็อยากจะหนุนใจเพิ่มเติมนะคะ ให้ร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อทีมงาน CGN Thai และมีภาระใจนะคะ ร่วมกันถวายเผื่อภารกิจ CGN Thai ด้วยกันค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ